สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยจาก 23 รายชื่อดวลทีมชาติญี่ปุ่นเป็นไงไปชมมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นจะประเดิมงานแรกเตรียมนำทัพทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่บุกดวลทีมชาติญี่ปุ่นการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดประวัติศาสตร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น วันที่ 1 มกราคมปี 2567 ตามเวลา ประเทศไทย 12.00 น.หรือว่าเที่ยงตรง ล่าสุดนะครับมาซาดะอิชิอิได้ทำการประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลออกมาเป็นทางการแล้วนะครับโดยวันนี้เรามาเปิดชม 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งที่ทีมชาติไทยจากรายชื่อ 23 รายชื่อชุดบุกดวลทีมชาติญี่ปุ่นเป็นไงไปชมเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมทูแบงคอกยูไนเต็ดกองหลังประกอบไปด้วยนิโคลัสมิเกลสันจากโอบีโอเนเซ่เดนมาร์กสุพรรณทองสงจากทูแบงคอกยูไนเต็ดเอเลสดอลเลาจากบาหลียูไนเต็ดจากอินโดนีเซีย ธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองกลางตัวรับสารัชยูเย็นบีจีปทุมยูไนเต็ดพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลบีจีปทุมยูไนเต็ดกองกลางตัวรุกสุพนัทเหมือนตาจาก OS ลูเวนเบลเยียมเอกนิษฐ์ปัญญาจากโอระเรดไดมอนด์ญี่ปุ่นสุภโชคสารชาติจากฮอกไกโดคอนเซอร์ซัปโปโรญี่ปุ่นและกองหน้าตัวเป้าธีรศิลป์แดงดาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดส่วนชนาธิปสงกระสินไม่มีรายชื่อเนื่องจากยังไม่พร้อมนะครับด้วยอาการบาดเจ็บและความฟิตแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับรายชื่อเห็นได้ชัดเจนนะครับว่านักเตะแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่ผสมผสานของดาวรุ่งและก็เรื่องของตัวเก่าๆนะครับ ด่วนเจริญศักดิ์วงกรนะครับปีกความเร็วสูงของเมืองทองเปิดใจ comeback ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิ เจ้าเท่เปิดใจหลัง comeback ติดทีมชาติเจ้าเท่นะครับเจริญศักดิ์วงกรดาวรุ่งของทีมเมืองทองยูไนเต็ดเปิดใจหลังมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งพร้อมตั้งเป้าจะพยายามทำงานหนักเพื่อโอกาสติดทัพช้างศึกอย่างต่อเนื่องนะครับ ดีใจครับเกือบปีพอดีที่ผมไม่มีชื่อกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ผ่านมาผมพยายามทำงานหนักมาตลอดเพื่อโอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งผมมีโอกาสได้คุยกับอิชิอิมาตลอดครับตั้งแต่อยู่กับสมุทรปราการซิตี้ด้วยกัน เรามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ซึ่งผมก็ให้ความเคารพทุกครั้งที่เจอกันโค้ชก็บอกผมว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีนะ ตอนนี้โค้ชอิจิเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมแล้วโค้ชอิชิอิเป็นคนตรงๆและมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการยกระดับให้กับทีมชาติไทยให้ดีขึ้น แน่นอนผมขอมุ่งมั่นและพยายามแสดงความดุดันในการเล่นทุกนัดที่ได้ลงสนามและอยู่ในช่วงที่ฟิตสมบูรณ์มากขอบคุณโค้ชที่เดินทางมาชมเกมที่สนามเมืองทองและยังคงมั่นใจในตัวผมนะครับ ก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยให้การสนับสนุนฟุตบอลไทยก้าวผ่านในช่วงเวลาที่ยากลำบากขอบคุณที่ยังศรัทธาในทีมชาติไทยนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าใครที่จะติดทีมชาติก็ทำเต็มที่เสมอเรายังคงมีโอกาสทั้งในเอเชียคัพและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยทุกชุดต่อไปครับขอขอบคุณครับนี่คือ คำพูดของเจริญศักดิ์วงกร ด่วนประเด็นร้อนมาดามแป้งโพตอบหลังแฟนบอลคอมเมนต์คงไม่ใช่อิชิอิเลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างแน่นอน กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกจนได้นะครับหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการประกาศ 23 รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดบุกดวลทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ 1 มกราคมนี้ปรากฏว่ามีแฟนบอลโผล่มาคอมเมนต์ถึงการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยระบุว่าคงไม่ใช่อิชิอิเลือกแน่นอน ก่อนที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำจะโผล่มาตอบทันทีเขาเลือกทั้งหมด 100% ค่ะ มาดามแป้งยืนยันอย่างนี้แฟนบอลรายดังกล่าวคงจะคลายความสงสัยนะครับมาดามแป้งมาตอบเองเลยนะครับโอ้โหก็อิชิอิก็เป็นคนเลือกนะครับโอ้โหใครจะไม่ให้คนอื่นเขาเลือกแทนล่ะครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทย ดิโก้ ลุยส์ ซานโตจากคัมแบ็กไทยลีกเลกที่ 2 กลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับเมื่อดิโก้ ลุยส์ ซานโตกองหน้าตัวเก่งยโฮดารุทักซิมเตรียมคัมแบ็กสู่วงการฟุตบอลไทย กระแสมาแรงอย่างมากนะครับเมื่อดิโก้ ลุยส์ ซานโตจะร่วมทีม3อ่าวในช่วงเลกที่ 2 ซึ่งทางพีทีประจวบหวังคว้าอดีตยอดดาวยิงบุรีรัมย์เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ของทีมหลังจากที่ต้องโลนโซนท้ายตาราง ถึงแม้อายุของดิโก้ ลุยส์ ซานโตจะเข้าอายุ 36 ปีแล้วแต่เขาก็ยังคงมีความกระหายที่จะไล่ล่าตะข่ายเพื่อสร้างตำนานบทใหม่บนเวทีไทยลีกอีกครั้ง โค้ชโอ๊ตจิรชัยโพสต์สิ่งที่มีในตัวของไมคอนคาโดโซแต่นักเตะเยาวชนไทยไม่มี กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากหลังจากดักลาสคาโดโซยอดแข้งของไทยลีกโพสต์ข้อความถึงความหวังที่อยากจะเห็นลูกชายไมคอนคาโดโซมีชื่อติดทีมชาติไทยตามความฝันเพื่อเข้าไปช่วยทีมชาติไทยเดินหน้าสู่เป้าหมายลุยเวทีโลกในอนาคตล่าสุดนะครับโค้ชโอ๊ตจิรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสิ่งที่เจ้าหนูไมคอนคาโดโซนั้นมีแต่เด็กไทยไม่มี โดยระบุข้อความไว้ว่าตัวเล็กแต่ใจไม่เล็กระบบระเบียบวินัยเยี่ยมทัศนคติเยี่ยมและนี่แหละคือมืออาชีพไมเคิลคาร์โดโซนี่คือสิ่งที่เด็กไทยไม่มีนะฮะ ก็ ลองดูหน่อยนะครับวอนทางสมาคมนะครับมองเด็กคนนี้บ้างเขา ยอดเยี่ยมนะครับเรื่องของ skill การเล่นในบราซิลแท้ๆ กุนซือทีมชาติญี่ปุ่นชุดU23 ปีเผยถึงโค้ชอิชิอิก่อนอุ่นเครื่องพบกับทีมชุดใหญ่ โกโออิวะนะครับแม่ทัพทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน23 ปีออกมากล่าวถึงลูกพี่เก่าอย่างมาชาดาอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่คนล่าสุดโดยเชื่อมั่นว่าทัพช้างศึกจะไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน กุนซือในวัย51 ปีนะครับเคยเป็นผู้ช่วยของมาชา ที่สโมสรกาชิมะเอเลอร์ในระหว่างปี 2011 ถึง 2017 ซึ่งอยู่ในยุครุ่งเรืองของทัพกวางเขาเหล็กชุดแชมป์เจลีก 2016 แชมป์แอมเพอเรอร์คัพ 2016 และรองแชมป์สโมสรโลกปี 2016 ได้พูดถึงลูกพี่อิชิว่า หลังจากที่เราพบกันก็พูดคุยกันผมเคารพความเป็นกลางที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเขาผมได้เรียนรู้อะไรมากมายตอนที่ทำงานร่วมกับเขายกตัวอย่างในการใช้งานนักเตะเพื่อชนะในทัวร์นาเมนต์แมตช์ และใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงผมได้ยินมาว่าเขารับการยอมรับสูงมากที่ประเทศไทยผมคิดว่าเขาจะสร้างทีมได้ดีอย่างแน่นอนและสิ่งที่ผมดีใจที่สุดก็คือเราอยู่ในยุคที่ทีมชาติญี่ปุ่นพบกับโค้ชชาวญี่ปุ่นในการคุมทีมชาติอื่นผมเฝ้าดูเกมที่จะมาถึงอย่างใจจดใจจ่อโออิวะกล่าวปิดท้าย โดยสำหรับโออิวะนะครับเตรียมนำทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงแข่งขันทำศึกฟุตบอล AFC U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมโดยในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในสายเบียร์ร่วมกับเกาหลีใต้จีนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 ธันวาคม